สวัสดีครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเจ้าตัว EPSON LQ หกสามศูนย์ นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับรองรับถึง ห้า Copy นะครับนั่นก็คือ หนึ่ง สำเนาแล้วก็ สี่ อ่าหนึ่งต้นฉบับนะครับแล้วก็ สี่ สำเนานะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งกระดาษ เอ สี่ นะครับธรรมดาและก็กระดาษต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ นะในการใส่กระดาษ เอ สี่ นะครับมีปุ่มอยู่ด้านหน้านะครับ ปุ่มนี้นะครับท่านก็ปรับนะให้ถูกต้องกับชนิดของกระดาษนะครับ จากนั้นเปิดเครื่องนะครับ นะนี่คือลักษณะของ เอ สี่ นะครับเราจะใส่ด้านหน้านะครับ นะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อปริ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องก็จะดันกระดาษออกนะครับมาทาง มาทางด้านหน้านะครับ ก็คือเวลามันปริ้นมันก็จะปริ้นไปนะครับ แล้วก็ปริ้นออกนะครับ นะฮะ เพราะนั้นคนที่ใช้ลายสักนะครับ มันเหมาะมากนะครับเพราะมันปริ้นแล้วก็มันเอาออกมานะครับ งานเนี่ยมันจะไม่พับนะฮะถัดมาถ้าเป็นกระดาษนะครับต่อเนื่องนะครับ เป็นกระดาษต่อเนื่องนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ผมปรับ นะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง นะสำหรับกระดาษต่อเนื่องนะครับ ต้องใส่ทางด้านหลังนะครับ ลักษณะแบบอย่างนี้นะครับเนี่ยใส่กระดาษด้านหลังนะครับ หน้าที่เป็นหน้าแรกนะครับ ก็คือให้อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนสำเนานะครับให้อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะนั้นหน้าแรกนี่คือหน้าแรกนะครับ ใส่ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้มันต้องคว่ำแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ โอเคนะครับ อ่ามาดูด้านหน้านะครับ นะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับ ผมมาทางหน้ากระดาษนะครับ จากหนึ่งถึงหนึ่ง นะแล้วก็สั่งปริ้นนะครับ ทดลองสั่งปริ้นนะครับ ถ้าพูดถึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมว่าเสียงเนี่ยถ้าใครที่ เน้น ไม่ใช่เน้นนะครับ ที่ว่าเสียง เบากว่านะครับ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างเสียงเงียบนะครับ ถ้าเทียบกัน นะแล้วลักษณะของกระดาษนะครับ ก็คือจะเป็นการกระดาษดึงนะครับ ดึงมาด้านหน้า แล้วต้องการฉีกขึ้นด้านบน สำหรับ บางท่านสงสัยนะครับ เดี๋ยวในระหว่างนี้นะครับ ผมเอาไม้บรรทัดมาให้ดูนะครับ นี่คือขนาดไม้ไม้บรรทัดนะครับอ่ากล้องมาดูฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ยกขึ้นมานะครับ จะประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ จากตัวเครื่อง สังเกตดูไหมครับส่วนนี้คือความยาวนะครับ เพราะฉะนั้นขนาดนะครับ ก็กระทัดรัดนะครับถ้าพูดถึงนะฮะ ที่จะเยื้องออกมาเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวถาดตัวนี้เองนะฮะถ้าตัวเครื่องจริงๆก็ขนาดเล็กนะครับ นี่ลักษณะงานที่ได้นะครับ ปึ๊บแล้วก็เราก็ตัดนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ นี่คืองานนะครับที่ได้ออกมานะครับ โอเคนะครับ ก็คมชัดนะครับ ก็เหมือนกันแหละครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่อง dot matrix นะครับ นี่ก็แนะนำเครื่องนะครับเป็นคร่าวๆนะครับ ตัวนี้นะครับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ นะฮะ พอร์ตเชื่อมต่อก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต parallel นะครับ ก็เหมือนกับรุ่นพี่นั่นแหละนะครับ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยก็ยังใช้พอร์ต parallel อยู่นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวมีความรู้เทคนิคทริปอะไรดีๆต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาแนะนำกันต่อนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ